เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Chevrolet optra ครับรถปี 2010 ครับ เจ้าของขายถูกๆเลยเพียง 29,999 บาทครับเลขสวยๆราคามอไซค์ครับ Optra 1.6 ปี 2010 เกียร์ออโต้เครื่องดีวิ่งทางไกลได้สบายครับ ตัวรถบอดี้ยังสวยครับ มีแค่ฝากระโปรงหน้าเท่านั้นเองที่มีเลกเกอร์ลอกด้านนะครับ สีด้านบนครับแดดเลียครับเลกเกอร์ด้าน นอกนั้นยังสวยช่วงล่างดี ติดแก๊ส LPG นะครับ แต่ไม่ได้ใช้ครับต้องไปต่อระบบเอานะครับ มี LPG แต่ไม่ได้ใช้ต้องไปต่อระบบเอา เพราะว่าเจ้าของใช้น้ำมันเป็นหลักครับ แอร์ไม่เย็นเช็คเติมน้ำยาเอาหน่อยนะครับอ๋อปั้นขายคุ้มค่าครับปั้นใช้ก็สบายเลยได้สภาพราคาถูกๆครับปั้นขายได้มีกำไรครับ เปิด 29,999 บาท ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดตัวรถอยู่บางพลีสมุทรปราการ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ